สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องมินเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่พี่ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของรถเข้าใหม่ให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะเผื่อใครที่กำลังตามหาอยู่ในส่วนของเจ้า Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้นะคะ วันนี้ก็มีเข้ามาให้เรียบเรียบร้อยนะคะพี่พี่ค่ะแต่งในส่วนของล้อแม็กมาให้ด้วยแต่งท่อมาให้เรียบร้อย สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สี่หมื่น เท่านั้นนะคะ รถสวย warranty โครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์ค่ะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนให้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากใครสนใจในส่วนของคันนี้นะคะ สามารถฟรีดาวน์จัดเต็มได้จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ แปดพัน เนาะพี่ๆเนาะ ประวัติเครดิตดีใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม ค่ะ พนักงานเงินเดือนข้าราชการนะคะ รายรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซื้อคนเดียวได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ หากสนใจแล้วสามารถติดต่อมาได้นะคะ อ่านะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ในส่วนของโคมไฟก็ยังใสๆสวยๆนะคะ สภาพดีนะคะ หน้าพลิกโลกก็จะแต่งเป็นสีดำตัดสลับสีเทานะคะ มาพร้อมโลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของช่องระบายลมต่างๆ ก็คือไม่มีรอยแตกรอยร้าวให้เห็นเนาะ กระจังหน้าสภาพสวยนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของเบ้า สามารถไปเติมในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ด้านล่างนะพี่ๆเนาะ ในส่วนของบอดี้ตัวรถค่ะ คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรถสีขาวนะ ขาวเดิมโรงงานนะคะ สีตรงกับหน้าเล่มเลยค่ะพี่ๆค่ะ ยางคันนี้นะคะ เป็นยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ล้อก็จะแต่งล้อแม็กให้เลยสี่ล้อเรียบร้อยนะพี่ๆนะ แม็กคันนี้ก็จะอยู่ที่เอ่อ ขอบสิบแปดนะคะ สภาพสวยนะคะ ซุ้มลงซุ้มล้อนะคะ คลิปนอกตัวน็อตต่างๆ ก็คือสภาพสวยเดิม ด้านข้างตัวรถก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมนะคะ ติดมาให้แล้วเรียบร้อยเลย สติกเกอร์นะคะ สเปคแคปตรงรุ่นนะพี่ๆนะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะดีไซน์สีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย แต่งก้านสีดำด้านมาให้นะคะ มาดูกันในส่วนของมือจับคันนี้ก็จะแต่งมือจับเป็นสีดำนะพี่ๆเนาะ ก็จะตัดกันกับตัวรถสีขาวได้อย่างลงตัวนะคะ ตราปงตราปั๊มนะคะ กระจกยังเดิมๆทุกจุดค่ะ ติดฟิล์มให้ใหม่แล้วทั้งคันค่ะ มาดูในส่วนของภายในตัวรถกันหน่อยดีกว่านะคะพี่ๆค่ะ ภายในตัวรถเริ่มกันที่แผงประตูเลยนะคะ แผงประตูสภาพสวยค่ะ รอยแตกรอยร้าวอะไรไม่มีนะ ตรงนี้ก็จะแต่งเป็นผ้านะคะ กระจกจะปรับออโต้อยู่ที่ฝั่งคนขับเนาะ แล้วก็เหนือด้านบนนะคะ ก็สามารถที่จะปรับกระจกมองข้างได้แบบไฟฟ้าด้วยนะคะ อ่ะ ภายในตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะ คอนโทรลด้านหน้านะคะ ดีไซน์สีดำด้านเนาะ คันนี้ก็จะได้ไปในส่วนของพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับสายวางสายสั่งการผ่านเสียงได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลย เลขไมล์จะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ อันนี้ warranty ให้ด้วยว่าเป็นไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าจอ touch screen มีให้เรียบร้อยเนาะค่ะนี่เป็นตัว เอส ดี เอ ก็จะมีในส่วนของหน้าจอ touch screen มาให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆขาใช้งานได้ปกติเลย แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ในส่วนของ แอร์นะคะคันนี้ก็จะปรับ manual เนาะปรับความแรงลมได้สี่ระดับไฟเพดานใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆติดทั้งสองดวงนะคะ ที่ใส่วงใส่แว่นอะไรมีมาให้เรียบร้อยนะคะบังแดด สภาพสวยทั้งซ้ายและขวานะคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เนาะก็ขับง่ายทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะเผื่อใครอยากซื้อไปนะคะแล้วก็อยากให้แฟนขับได้ด้วยคันนี้ก็ถือว่าเหมาะอย่างยิ่งเลย นะคะ อ่าดูในส่วนของเบาะกันบ้างค่ะพี่ค่ะคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าเนาะสไตล์ของเบาะก็จะนั่งแบบหุ้มตัวได้นะคะรอยตะเข็บสีขาวเดินได้สวยๆเลย รอยขีดข่วนนะคะเบาะรอยขาดอะไรก็คือไม่มีนะพี่ๆนะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูในส่วนของโครงสร้างสักนิดนึงค่ะพี่ๆค่ะ นี่นะคะโครงสร้างสภาพสวยนะคะอาร์คกลมคมชัดนะคะขอบยางสวยๆไม่มีรอยฉีกขาดรอยชำรุดอะไรให้เห็นเลยนะคะ อาร์คกลมคมชัดในส่วนของตัวรถนะทางร้านก็จะ warranty โครงสร้างให้อยู่แล้วนะคะรถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเนาะตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนให้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่วางแก้วนมแก้วน้ำมีมาให้เรียบร้อยนะคะด้านล่างก็จะเป็นปุ่มควบคุมการทรงตัวป้องกันการลื่นไหลเนาะเผื่อว่าฝนตกนะคะถนนลื่น ในส่วนของแคปค่ะพี่ๆค่ะก็จะเปิดแคปได้เก้าสิบองศาเนาะภายในก็ถือว่ากว้างอยู่นะคะโดยสารได้หลายท่าน ด้านหลังก็จะเป็นแบบเบาะหนังบุนวมนะคะนั่งแล้วก็จะนิ่มๆเนาะพี่ๆเนาะ สภาพสวยเลยนะคะพยงพยางอะไรก็คือมีมาให้ในส่วนของตัวน็อตนะคะ แท้เดิมทุกจุดเลย น็อตเดิมไม่มีขยับนะคะพี่ๆค่ะสภาพสวยๆตัวอักษรก็คือคมชัดทุกรายละเอียดนะคะ แผงประตูด้านหลังก็จะดีไซน์เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะกระจกหลังก็สามารถที่จะเปิดแง้มรับลมอะไรได้นะพี่ๆนะ ไว้ระบายอากงอากาศอะไรได้นะคะเบลก็คือมีมาให้เรียบร้อย ด้านล่างก็จะมีเป็นที่ใส่ขวดน้ำวางแก้วน้ำอะไรได้นะคะ อ่ะสภาพสวย เกียร์ออโต้เนาะแล้วก็ในส่วนของเกียร์ออโต้เนี่ยบอกเลยว่านานๆถึงจะมีเข้ามาสักทีดูในส่วนของแม็กไลเนอร์กันต่อเลยนะคะพี่ๆค่ะแม็กไลเนอร์สภาพสวย รอยเจาะรอย ใส่ตู้อะไรแบบคือไม่มีนะพี่ๆนะ แม็กไลเนอร์สภาพสวย ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ด้านหลังเนาะเหนือกระจกนะคะ นี่อย่างที่บอกก็คือล้อแม็กแต่งให้เลยสี่ล้อเรียบร้อย อ่ะไปดูในส่วนบั้นท้ายตัวรถกันต่อเลยดีกว่านะคะพี่ๆค่ะบั้นท้ายตัวรถก็สภาพสวยนะไฟท้ายเนี่ยไปใส่ในส่วนของกรอบนะคะพี่ๆค่ะ เออขอบไฟท้ายนะนิดนึงสวยเลยแต่ถ้าไม่ใส่ก็สวยอยู่แล้วนะคะในส่วนของด้านหลังก็จะแต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้เรียบร้อยนะพี่ๆนะเป็นสีไทเทเนียมเลยเอาใจวัยรุ่นนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์นะคะสติกเกอร์ Isuzu D-Max แล้วก็สัญลักษณ์เครื่องยนต์เนาะ ดี ดี ไอ หนึ่งจุดเก้า นะคะคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า และที่สำคัญในส่วนของมือจับฝาท้ายนะคะคันนี้จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยเลยลิงก์กับหน้าจอทัชสกรีนด้านในแล้วนะคะเอ่อก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะมีกล้องถอยหลังก็เพราะฉะนั้นมือใหม่หัดขับขับได้เลยคันนี้นะคะมือใหม่หัดขับขับได้ในส่วนของท่อคันนี้แต่งท่อให้แล้วเนาะยางสเปรย์อยู่ด้านล่างนะคะพี่พี่ ยางสเปรย์อยู่ด้านล่างนะคะ อ่ะนะครับใครสนใจบ้างคะพี่พี่ขาสำหรับเจ้า Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน คันนี้เนาะกับค่าตัวเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะพี่พี่นะอันนี้ก็จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ แปดพัน ถ้าสมมติฟรีดาวน์จัดเต็มนะคะหากใครสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม โทรได้แอดไลน์ได้ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะพี่ๆค่ะสามารถทักมานะคะ ปรึกษาในส่วนของเงินดาวน์ปรึกษาค่างวดได้เลยนะพี่ๆนะออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะช่วยจัดให้ทุกคันดันให้ทุกเคสแน่นอนหากสนใจรถรีบติดต่อหาน้องบินได้เลยค่ะมีในส่วนของบริการทำสัญญาถึงบ้านมีบริการส่งมอบรถให้ถึงที่เลยนะที่สำคัญนะคะรถที่ร้านของเราผ่านการตรวจรถจากบริษัททิเชอร์ค่ะบริษัทมาตรฐานจากประเทศเยอรมนีตรวจให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยด้วยกันเพราะฉะนั้นนะคะพี่ๆไม่ต้องกลัวเราไม่ขายรถย้อมแมวแน่นอนนะคะก่อนออกรถก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและตรวจเช็คสภาพให้อีก สามสิบ รายการด้วยค่ะ นี่เป็นยังไงบ้างคะและที่สำคัญอ่ะลืมบอกไปนะคะสำหรับใครที่จบจองและออกรถภายในเดือนนะคะมีในส่วนของโปรโมชั่นส่วนลดให้นะคะมูลค่า ห้าพัน บาทไม่ต้องลุ้นไม่ต้องอะไรเลยพี่ขาแค่จองและออกรถภายในเดือนก็รับส่วนลดนี้ไปได้เลยทันทีนะคะ หากใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องบินก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะคลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรให้ชมอีกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหากมีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องวินเสรีไทยค่ะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะบ๊ายบาย